ช่วงนี้พระน้อยหน่อยนะ พาไปอบรมพระกีฬานุปัฏฐากสี่รูปนะ กีฬานุปัฏฐากก็คือพระที่จะคอยอุปถากพระป่วยนะ กีฬานะคือป่วยนะอันนี้เป็นโครงการของกระทรวงสาธารณสุขที่พยายามที่จะให้ทุกวัดมีพระที่จะคอยดูแลพระผู้สูงอายุที่ติดปะติดเตียงนะ จะได้ไม่ต้องไปลำบาก เวลาไปอยู่โรงพยาบาลไม่รู้คนไหนพระคนไหนโยมนะ นะ หลายที่ก็ใส่ชุดแบบชุดของโรงพยาบาลเนาะไม่รู้คนไหนพระคนไหนโยมนะ ช่วงหลังนี่ของโรงพยาบาลพุทธเองมาขอผ้าจีวรจากวัดวังหินนี่แหละไปนะ ไปตัดเย็บเป็นเสื้อเป็นกางเกงนะ จะได้แยกออกคนไหนพระนะ เวลาไปนอนต้องไปนอนรวมกันกับฆราวาสนะ ตึกสงฆ์อาพาธนะนี่ก็มีโครงการว่าทำไงถึงจะได้พระที่ติดเตียงเนี่ยจะได้อยู่วัดแล้วก็มีพระคอยดูแลแล้วก็มีทางรพสตเข้ามาช่วยอย่างนี้นะนะบังเอิญว่าคุณโอซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่นี่นะนะก็ดูแลเรื่องนี้อยู่นะนะก็เลยยุยงส่งเสริมนะ ยุแล้วยุอีกยิ่งพระคิลานุปัฏฐากนี่ก็ส่งไปอบรมหลายรุ่นแล้วพอกลับมาสึกนะทำไมทำมาก็เลยไม่มีใครอยู่สักองค์นะพระคิลานุปัฏฐากนี่ก็ซ่อมกุฏิหลวงพ่อมรเพื่อให้เป็นกุฏิสำหรับพระที่อาพาธนะจะได้ไปอยู่ตรงนั้นนะนะหมดเงินไปเกือบแสนแล้วตอนนี้นะแค่แค่ซ่อมทาสีใหม่เปลี่ยนปูกระเบื้องใหม่อะไรหลายอย่างนะเพราะว่ากุฏิก็สิบกว่าปีแล้วนะทรุดโทรมมานานก็ได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นนะนะ จริงๆแล้วมันได้โอกาสที่จะที่จะต้องทำในช่วงนี้นะ หลายอย่าง อันไหนที่ทรุดโทรมก็ลงมือทำ ตังมีแล้วไม่มีไม่รู้ทำไปก่อนแล้วนะ นะวันนี้ก็มี โรงงานเอา อิฐตัวหนอนนะมาส่ง นะที่จะปูรอบองค์พระใหญ่นะ นะ โยมที่คำว่าจะเห็นในพระทำโกดังอะไรใหญ่โตนะ ไม่มีเรื่องอะไรเลยแค่จะเอาเหล็กเก่าที่รื้อจากศาลาเมตตาธรรม แล้วก็ทิ้งอิเหล็กเขกขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเนี่ย นะเอาเอาขึ้นไปทำเป็นหลังคาแค่นั้นเอง นะ จะได้ไว้พระทำงานออกเชื่อมอะไรได้ นะดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆไม่มีประโยชน์แล้วก็เกะกะอย่างนั้นนะ นะก็คาดว่างานเสร็จงานนี้น่าจะ โปร่งๆโล่งๆไปอีกเยอะนะฮะ นะแล้วก็คิดว่าจะได้ย้ายอุปกรณ์ ที่กับเครื่องไม้เครื่องมือการทำงานนะไปรวมไว้ที่เดียวนะ จะได้เหลือที่ว่างที่จะทำเป็นห้อง สังฆภัณฑ์นะ ห้องคลังสงฆ์นะพวกเก็บจีวรเก็บ บาตรเก็บเต็นท์เก็บอะไรที่พระใช้กันอยู่นะ จะได้ไปอยู่จุดเดียวจะได้ไม่ต้องไปกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปหมดนะ นะ ก็ได้ได้โอกาส เคลียร์ภายใน นะข้าวของภายในสักทีหนึ่ง นะแล้วก็จะเป็นการเคลียร์ ใจของทั้งพระทั้งโยมด้วยนะในวัดนะ นะเพราะว่าโครงการนี้คาดว่าจะต้องยาวนะ นะทำให้เป็นนิสัยใหม่ไปเลยว่าทุกคนมีส่วน ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างเงี้ยนะ นะ ใครคิดว่ารับผิดชอบไม่ไหวก็ออกไปนะ แค่นั้นตอนนี้นะ ก็เลยพยายามปรับปรุงให้มันเข้าที่เข้าทางวันนี้มี เจ้าหน้าที่สำนักพุทธก็ มาคุยด้วย เรื่องของ การจัดการขยะภายในวัดนะเพราะว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็เน้นย้ำว่า พิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองใช้ประโยชน์จากขยะ นะเพราะฉะนั้นก็ นะอยากจะ ให้วัดให้หมู่บ้านอะไรเริ่มต้นไป ไป ตำบลละวัดอะไรเงี้ยนะ นะตำบลละหมู่บ้านอะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบทั้งจังหวัดเงี้ยนะ นะท่านนายกก็มา คือเคยมาทำบุญอยู่นี่อยู่แล้วนะ ก็ พูดง่ายๆคือมามาขอผลงานอาจารย์ไปให้ผู้ว่าดูหน่อย นะผลงานอะไรนะครับ ก็เห็นว่าวัดนี้ทำอยู่แล้วนะก็มาถ่ายภาพไปเอา มาซัก ไซไล่เลียงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่าให้ผู้ว่าฟัง นะเวลาเข้าที่ประชุมนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ นะเพราะว่า ก็เห็นอยู่แล้วว่าหลายวัดเขาก็ทำได้นะไม่ใช่เฉพาะวัดวังหินแล้ว นะถ้าเจ้าวาดมีศักยภาพหน่อยงั้นนะ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะหน่อยมีญาติโยมศรัทธาเยอะหน่อยก็ มีทุนที่จะทำอะไรได้ง่ายหรือมีใจที่จะทำอยู่แล้วที่จริงไอ้ทุนนี่ไม่เท่าไหร่เรื่องของใจนะ มีใจที่จะ ดูแลสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเงี้ยนะ ก็คุยกับทางสำนักพุทธก็บอกแล้วคณะสงฆ์เขารู้ไหมว่า วัดวังหินทำอะไรอยู่รู้เข้าประชุมกันทุกเดือนทำไมจะไม่รู้แต่ว่าวัดวังหินเองเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้าไปร่วมสังฆกรรมกับเขานะ นะก็คือเราไม่ค่อยได้เข้าไปประชุมไปอะไรคือ คือไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับงานสายปกครองอะไรเขาสักเท่าไหร่นะก็เลย นะเขาก็ไม่ค่อยจะกล้ามายุ่งนะฮะ นะเพราะวัดวังหินเนี่ยถูกพูดถึงทุกปีเวลาก็มีโครงการอะไรเข้ามาก็เอ๊ะ ไปให้วัดวังหินทำดีไหม ใครจะกล้าไปพูดกับเจ้าวัดวัดวังหิน <laughs> อาตมาก็งงว่าอาตมาดุขนาดนั้นเลยน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนั้นไม่มีใครกล้ามาพูดด้วย นะ ไอ้ที่ไม่กล้าพูดด้วยคือเขาก็ไม่คุ้นชินกับเรา แล้วเราก็ไม่ค่อยจะไปวุ่นวายอะไรกับเขาอย่างเงี้ยนะ นะที่จริงแล้วเราก็ไม่มีอะไรแล้วก็แต่ไม่ชอบเขาไปยุ่งอย่างนั้นแหละ นะ นะ โดยเฉพาะโครงการวัดประชารัฐเนี่ยหลังจากที่สอบถาม สำนักพุทธซึ่งเขามีหน้าที่ที่เข้ามาประเมินอยู่แล้วนะเขาก็บอกว่าวัดอื่นที่เขาได้รางวัลกันก็ ทำกันเองทั้งนั้นแหละอาจารย์ <laughs> จะไปหวังให้ชุมชนอะไรเข้ามาช่วยไม่มีทาง เขาชุมชนเมืองอย่างนี้เขาก็ทำงานทำการกันใครก็จะมีเวลาว่างมาช่วย นะยิ่งระบบราชการยิ่งแล้วนะ นะ ต้องทำหนังสือต้องอะไรมากเรื่อง นะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยจะ ยุ่งอะไรเท่าไหร่หรอกนะก็แค่มี มีลายเซ็นพอแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เลยเออเข้าใจว่าเออ เราก็คงจะทำเท่าที่เราทำได้นะ นะ แล้วก็ทำใจเราไปด้วยนะ เมื่อเวลาทำงานร่วมกับคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ น่ารำคาญอยู่พอสมควร นะ เราไม่ได้จ้างเขานะจ้างก็ใช่ว่าจะจะสนุกนะแต่มานั่งดูพวกช่างมาทำงานนะ นะหัวหน้าช่างก็บ่น โอ้ยบางทีก็หงุดหงิด พอเราไม่ เฝ้ามันมันก็ นั่งเล่นมั่งคุยกันมั่งอะไรแล้วก็แก๊กพอเรามานั่งเฝ้ามันก็ขยันกันดีไงนะ นะ อย่าคิดว่าจ้างแล้วเขาจะทำให้เราเต็มที่ไม่มีทาง ยิ่งระบบ จิตอาสาด้วยนะ นะอารมณ์ดีก็ขยันมาทำพออารมณ์เสียหายไปเลย <laughs> หรือบางทีเขาก็มีธุระปะปังอะไรของเขา เขาก็หายไปเลยอย่างเงี้ยนะก็ปรากฏว่าก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตอาสานะ นะช่วงที่จิตอาสาก็ดีช่วงที่จิตไม่ค่อยจะอาสาเท่าไหร่นี่ก็แย่หน่อยนะก็แค่นั้น นะอันนั้นก็เป็นเรื่องของการที่จะจะหนักหน่อยสำหรับคนที่อยู่ในวัดนะก็ช่วยกันดูแล นะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดนี่จะประชุมกัน นะก็คงจะประชุมกันหน่วยงานราชการให้จบๆแล้วก็ ทีนี้ก็คงจะ ต้องประชุมกับคนในวัดทั้งหมดแล้วทีนี้นะจะจะมีอบรมอะไรอีกหลายอย่าง นะ อบรมเรื่องการ เรื่องห้าสอเรื่องของการใช้ถังดับเพลิงนะถังดับเพลิงเรามีอยู่ทุกจุดนะ นะอบรมใช้ การใช้เครื่องถังดับเพลิง เผื่อไฟไหม้ กุฏิขึ้นมาจะได้ ใช้เป็นอย่างเงี้ยนะหรือไหม้ศาลาขึ้นมาจะได้ใช้เป็นนะ แต่ถ้าไฟไหม้ใจก็ตัวใครตัวมันนะ ให้รักษาใจตัวเองเอาแค่นั้นแหละ นะโดยเฉพาะ นะเวลาเราต้อง ยุ่งกับคนอยู่อย่างเงี้ยนะ นะก็จะมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรนี่เป็นเรื่องปกตินะหรือต่อให้ไปนั่งอยู่คนเดียวมันก็ นะกระทบกระทั่งอยู่นั่นแหละนะกระทบกระทั่งจากความคิด จากอารมณ์ทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามาเนี่ยนะ นะเพราะถ้าเราได้หัดฝึกใจตัวเองให้มั่งก็จะ ช่วย ผ่อนปลนให้มันเบาบางลงไปนะความทุกข์ทั้งหลายนะ นะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยทุกข์มากกว่าอยู่ หลายคนด้วยซ้ำไปนะถ้าไม่รู้จักรักษาใจตัวเองนะ นะ คนไม่เคยอยู่คนเดียวนี่เหงาเลยทีนี้ ฟุ้งซ่านวุ่นวาย คิดถึงคนโน้นคิดถึงคนนี้นะ นะมันเวลาไปเข้ากรรมฐานเนี่ยเขาต้องต้องให้ไปเข้าคอร์สเนี่ยไปอยู่ด้วยกันหลายๆคน นะเห็นคนอื่นเขาเดินเขานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยก็อุ่นใจ นะ เมื่อก่อนนี้คอร์สอย่างนี้ไม่ค่อยจะมีนะ เวลาจะไปปฏิบัติทีต้องไปอยู่ตามป่าตามเขาไปอยู่ตามถ้าเป็นสายพระนะ โยมก็ชอบไปอยู่ตามวัดป่า นะวัดป่าหลวงปู่หลวงพ่อท่านก็ไม่สอนไปมึงอยากอยู่ก็อยู่ไปนะ นะ ถ้าไม่ถามกูก็ไม่พูด <laughs> ที่เป็นงั้น นะไปอยู่คนเดียวก็เหงาเลยทีนี้ไอ้ที่พูดเนี่ยอาตมาเคยมีประสบการณ์ นะช่วงบวช ที่จริงก็บวชนานแล้วด้วยซ้ำแต่ไม่เคยไปปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นราวในช่วงนั้นน่าจะสักสิบพรรษา หรือเจ็ดแปดพรรษาจำไม่ได้แล้ว ที่อยู่สายหลวงปู่ชานี่แหละ นะ ฉันข้าวไปช้อนกระทบบาตรดังแก๊ก เจ้าสำนักหันมา หันมาดุนะ <laughs> ตาขวาง นะฮะ นะเวลานั่งสมาธิตอนเย็นเนี่ย ศาลาโล่งๆนะวัดป่ายุงก็เยอะ ท่านก็ไปนั่งตรงพัดลมนะ นะไอ้เราก็ไปนั่งอยู่ท้ายแถวนะแม้จะพรรษามากกว่าพระองค์อื่นแต่ สายหลวงปู่ชาเนี่ยท่านให้ไปนั่งอยู่ท้ายแถวเลยถ้าพระไปจากวัดอื่น นะ ที่จริง ท่านเข้มงวดกว่านั้นอีกนะพอไปถึงพอไปขออยู่เนี่ย นะท่าน ให้เทย่ามเลยนะมีอะไรเป็นอาบัติมั่งอะไรเงี้ย <laughs> มีมีสตุ้งสตังอยู่ไหมถ้ามีตังอยู่ ให้ทายกเก็บหมดเลยนะ อะไรที่จะเป็นอาบัติให้เปลี่ยนจีวรใหม่ นะเป็นสีเดียวกับที่วัดนั้นอย่างเงี้ยนะ นะ แล้วไม่ต้องพูดถึงน้ำปานะตอนเย็นไอ้เราก็เป็นโรคกระเพาะอาหารเนาะ นะเขาฉันน้ำอัดลมกัน ไอ้เราก็ฉันไม่ได้ฉันแล้วมันจุกเสียดไปหมดนะ นมเขาก็ห้ามฉันใช่ไหมล่ะตอนเย็น <laughs> สายวัดป่าเขาเคร่งครัด โอ้ยหิวจะตาย นะฉันมื้อเดียวนะกว่าจะฉันได้ สามโมงกว่าเงี้ยนะเดินบิณฑบาตเกือบสิบกิโลได้ กลับมาได้หิวตาเหลืองหมดแล้ว นะเมื่อไหร่จะฉันกันทุกทีเอากลับมายังมากวาดวัดต่ออีกนะตื่นในตีสาม <laughs> ตีสองกว่าได้ซ้ำ นะ สวดมนต์กันอยู่เป็นชั่วโมงนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงยุงก็กัด นะหาความสงบไม่ได้เลยนะ นะ วันหลังไปก็เลยเริ่มรู้แก้วแล้ว หายาหม่องไปกระปุกหนึ่งทามันทั้งตัว <laughs> ตรงไหนที่มันจะโผล่ไปให้ยุงกัดได้อย่างเงี้ยนะ นะไม่งั้นมันอยู่ไม่ไหวมันหาความสงบอะไรไม่ได้ไอ้นั่งจนชั่วโมงก็นั่งได้อยู่แต่ว่า ไอ้มันนั่งให้ยุงกัดนี่มันไม่ใช่เรื่องนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นะ พอไปอยู่งั้นแล้วก็ไอ้ความรู้สึกว่าโอ้มันเวลามันเหงาเนี่ยมันเหงาใจจะขาดเลยนะ เพราะเขาก็ต่างคนต่างอยู่นะไม่มามาพูดมาคุยนะ นะสมัยก่อนในเวลาปลงผมทีนี่ ต้องให้เพื่อนพระด้วยกันปลงให้วัดบ้านเราธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างนั้น เอาพอถึงวันโกนทีเอาอยู่ๆเขาก็หัวโล้นกันหมดแล้วใครไปปลงผมกันแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเขามาคลุกคลีกันนะนะ จะเห็นมารวมกันทีเดียวคือตอนที่มากวาดวัดแล้วมาฉันน้ำปานะแค่นั้นเอง นะกวาดวัดเสร็จก็มานั่งฉันน้ำปานะนั่นแหละคือเวลาที่เขามาประชุมกันบางที่อย่างนั้นนะทำวัดสวดมนต์ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะบางที่ก็มีทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นด้วยกันแค่นั้นนะเนี่ยนะที่จะมาเจอกัน ไอ้ตอนฉันข้าวทีนึงนะ นะ บทจะเหงานี่มันเหงาใจจะขาด กูมาทำไมวะเนี่ยมันจะเริ่มมีคำถาม นะกูมาทำไมวะเนี่ย อยู่วัดก็ดีอยู่แล้วเนี่ย นี่มาทำไมเนี่ย นะ ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่นะ จะกลับก่อนก็ อายเขา นะ อุตส่าห์บอกโยมมาแล้วจะไปหาอยู่ปฏิบัติสักเดือนหนึ่งเนี่ย <laughs> จะกลับไปวัดก่อนก็อายโยมทีนี้ ก็ต้องกัดฟันอยู่ พออยู่ไปสักสองสามวันนะเริ่มปรับตัวได้ละ เข้าที่เข้าทาง นะ หิวจะทำยังไง อัดน้ำเข้าไปเยอะๆ มันก็หายหิวเองนี่นะ นะ เขาตื่นแต่ดึกแต่ดื่น แล้วไม่ค่อยได้ตื่นดึกขนาดนั้นทำยังไง ก็ต้องปรับตัวนะ เวลาไหนควรพัก เวลาไหนควรตื่น ไม่เคยปลงผมเองก็ต้องมาหัดปลงเองนะ จำได้ว่าปลงครั้งแรกนี่ไข้ขึ้นเลยเนี่ย แผลทั้งหัว <laughs> ปลงผมเองเนี่ย แต่คนไม่เคยปลงนะ ตะลอกปอกเปิกไปหมด อ้าวแต่เขาเวลาจะเขาจะทำวัดอยู่แล้ว ทำไมเขาปลงผมหมด ไอ้เรายังไม่ได้ปลงอยู่องค์เดียว ตะลีตะเลือกรีบโกน นะ แผลเต็มหัวนะ นะ ก็ประสบการณ์ที่ผ่านมา เออ ก็ทำให้ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าบางทีการไปอยู่เงียบๆอย่างนั้นนะ ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะสงบมากกว่าชาวบ้านที่เขาทำงานทำการอยู่แล้วก็ฝึกนะ นะ หรือการที่ไปอยู่ในสำนัก ในห้องกรรมฐานประเภทส่งข้าวส่งน้ำเนี่ย อันนี้ก็เคยอยู่มาแล้วนะ นะ ห้ามออกจากห้องนะ ถึงเวลาก็มี โยมมาส่งข้าวเป็นโตมาห้อยไว้หน้ากุฏินะ นะ รับประเคนมาแล้วเรียบร้อยเงี้ยนะ นะ โอ้ยมันเหงาใจจะขาดนะ บทมันจะง่วงก็ง่วงขาดใจอยู่ในอยู่แต่ในกุฏินะ หลับเป็นตายนะ หลับทั้งวัน พอนั่งสมาธิก็หาวง่วงหัวทิ่มอีกแล้วอย่างนั้นนะ นะ สามวันสี่วันกว่ามันจะตื่นขึ้นมาได้นะ มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเท่าไหร่ บางทีเราทำงานกันอยู่เงี้ยนะ ทำงานไปฝึกตัวเองไป กับสภาวะภายในมันเดินหน้ามากกว่า ถ้าเราเข้าใจนะ อันนี้เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากเหมือนกัน เพราะว่า นะ ส่วนมากคิดว่าจะต้องไปทำอะไรเคร่งเคร่งเครียดเครียดแบบนั้นนะ การปฏิบัติถึงจะก้าวหน้านี่ นะ อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ที่มันได้เรียนรู้นะ นะ นึกถึงว่า เอ้ พระเจ้านี่ ทั้ง กามสุขาริกานุโยคใช่ไหม หมกมุ่นอยู่กับกามอย่างเต็มที่นะ ตั้งแต่สมัย ก่อนบวชใช่ไหม นะ พอบวชแล้วก็ยังมาอัตตกิลมัฏฐานุโยคอีกนะ นะ กว่าจะหาทางสายกลางเจอนะ นะ ธรรมดาที่ไหนเสียสงไขยแสนกัปใช่ไหมนะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามันต้องผ่านการเรียนรู้ทั้งถูกทั้งผิดมาก่อนนะงั้นนะ มันไม่ใช่อยู่ๆทำปุ๊บแล้วมันจะถูกเลย หรือมันจะเข้าใจอะไรขึ้นมาเลย นะ ทุกคนล้วนเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะ นักภาวนาทั้งหลาย นะยังไงก็ผิดมาก่อนทั้งนั้นนะ นะทำด้วยความไม่เข้าใจนี่แหละงงง เบอเบอเออเออไปตามเรื่องนี่แหละแต่พอ ทำไปสักระยะหนึ่งมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาแล้วเข้าใจอะไรก็เข้าใจเข้าไอ้ตัวใจของตัวเองนี่แหละอ๋อใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จะวางใจยังไงจะปรับใจยังไง นะ ต่อไปมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นมานะทีนี้ก็ จะรู้เองว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปอยู่ในห้องกรรมฐานนะเพราะทั้งโลกนี่แหละคือห้องกรรมฐานของเรา นะไปอยู่ที่ไหนเอามาเป็นห้องกรรมฐานได้ทั้งนั้นนะ ฝึกตัวเองไปแค่นั้นแหละ นะนั่งรถเมล์อยู่ก็เป็นห้องกรรมฐานขึ้นเครื่องบินอยู่ก็เป็นห้องกรรมฐานอย่างที่ว่า นะจะอยู่ในวัดจะอยู่ในบ้านห้องกรรมฐานทั้งนั้น นะ มันก็ลอง ฝึกฝนเรียนรู้นะจากประสบการณ์ตรงของตัวเองลองผิดลองถูกไปต่อให้เรา ฟังธรรมะมาเยอะต่อให้ไปได้ยินครูบาอาจารย์เทศน์ได้ฟังอะไรมาเยอะมันไม่มีทางเข้าใจได้จริงๆหรอกไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะเพราะส่วนมากเราก็ติดอยู่ในกรอบสัญญาเก่าของเรานี่แหละเรารู้อะไรมา แล้วก็ปรุงแต่งอะไรไว้เนี่ยคิดเอาเองอะพูดง่ายๆ รู้แล้วก็คิดต่อ ได้ยินได้ฟังมาแล้วมาคิดเอาเองเนี่ยนะ นะคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนู้นน่าจะเป็นอย่างนี้เจอของจริงเข้าคนละเรื่องนะบางที นะก็ต้องอาศัยประสบการณ์ตรงนี้แหละค่อยๆฝึกฝนไป ยิ่งมีงานเยอะๆนี่แหละมันน่าสนุกนะสนุกกับการฝึกใจตัวเองนะ นะดูซิพอเราไงก็ชีวิตมันไม่พ้นจากงานอยู่แล้วแหละ นะ ไม่งานภายในก็งานภายนอกนะเห็นไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะ ทั้งเพียรภายนอกเพียรภายในเนี่ยเห็นไปด้วยกันนะ อย่าไปแยกจากกันนะ นะศึกษาเรียนรู้ไป เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน